สวัสดีค่ะ พบกับบีมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีมมีไปส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ แถววัชรพล แต่ว่าก่อนไปส่งมอบเนี่ยเดี๋ยวบีมจะมารีวิวให้ดูนะคะว่า Xpander Cross ตัวนี้เนี่ยมีติดอะไรเพิ่มไปบ้างนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็น Xpander Cross ปี 2023 นะคะ ตรงนี้สังเกตเห็นจะเป็นสีเขียวหลังคาดำนะคะ ตัวสีเขียวหลังคาดำเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 966,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากัน ตัวนี้นะคะเขาจะมีโลโก้ Xpander Cross แบบนี้ติดมากับโรงงานเลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำดำเงานะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟจะเป็นทรง T-shape นะคะ แล้วก็จะเป็นไฟ LED นะคะ ตรงนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กนะคะ เป็นขนาด 17 นิ้ว สีเทาเงินนะคะ สีเทาตัดสีเงินนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ ตัวนี้นะคะเราติดคิ้วกันสาดแล้วก็เบ้ามือจับให้นะคะ แล้วก็คานหลังคาของเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ กับสีเดียวกับตัวหลังคารถเลย แล้วก็เอกลักษณ์โดดเด่นของตัวคอร์สเนี่ยเขาจะมีคิ้วล้อ แล้วก็กาบข้างติดมาให้แบบนี้นะคะกาบข้างก็จะเป็นสีดำตัดสีเงินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะเป็นไฟ LED เช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ Xpander Cross ตรงนี้ติดมาให้นะคะ ตรงนี้นะคะบีมติดเซ็นเซอร์ถอยเพิ่มให้ลูกค้า 2 จุดนะคะโอเค ตัวนี้นะคะเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าสามารถพับเบาะได้ตามการใช้งานเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นของที่จะนำไปมอบให้ลูกค้านะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนเนาะที่ลูกค้าไว้วางใจซื้อรถกับเรานะคะ แล้วก็มีขนม แล้วก็มีชุดน้ำยาทำความสะอาดรถให้ด้วยนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ มาเริ่มจากแถว 2 กันก่อนเลย อันนี้นะคะเราแถมสครับเพจกันรอยไปให้ด้วยนะคะ อันนี้รถทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเตรียมพร้อมส่งมอบนะคะ แถว 2 แถว 3 สามารถพับเบาะได้นะคะ แล้วก็มีคอยแอร์แยกมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูแถวฝั่งคนขับกันบ้าง นี่นะคะปุ่มจะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยจะเป็นพวงมาลัย4ก้านแบบเดียวกับ Pajero เลยสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้เพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายหรือสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ แล้วก็ยังมีปุ่ม Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้หน้าจอของเขานะคะ หน้าเรือนไมล์ของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ 3 รูปแบบเลย ในส่วนของหน้าจอนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็ MM Link ได้นะคะ Air ก็เป็น Air Auto นะคะ มีปุ่ม Max Cool เพื่อเพิ่มความเร็วให้เร็วเย็นเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็เบรกออโต้โฮมาให้ด้วยนะคะ นี่ คันนี้นะคะลูกค้าเนี่ยเป็นข้าราชการข้าราชการจะได้รับสิทธิ์ส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ ลูกค้าเนี่ยไม่เน้นแต่งนะคะ ก็คือจะได้ประมาณนี้เลยเนาะก็เน้นเป็นส่วนลดแทน แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนสนใจแบบว่าอยากติดสเกิร์ตเพิ่มหรือว่าตกแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีมจัดการให้ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ติดต่อบีมมาได้เลยที่เบอร์ 0865990898 เดี๋ยวบีมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ หรือว่าท่านไหนสะดวก add ไลน์ก็คือ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ